แชนดา แชร์เลอร์ เด็กหญิงวัย 12 ปี ถูกทรมานและฆ่าโดยเด็กสาววัยรุ่น 4 คน แชนดา แชร์เลอร์ เธอเป็นเด็กร่าเริงวัย 12 ปี ที่เข้าเรียนที่ฮาเซลวูดมิดเดิลสคูลในนิวอัลบานี รัฐอินเดียนา เธอเป็นเด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ผูกมิตรกับเพื่อนได้ง่าย และในตอนนั้น เธอกำลังสนุกสนานกับงานเต้นรำที่โรงเรียน แต่มันกลับเป็นงานเต้นรำสุดท้ายของเธอ และเป็นงานเต้นรำที่นำพาให้ชีวิตของเธอไปพบจุดจบ เธอย้ายมายังที่แห่งนี้ หลังจากที่พ่อและแม่ของเธอหย่าร้างกันจากรัฐเคนตักกี้ แม่ของเธอพาเธอย้ายมายังนิวอัลบานี รัฐอินเดียนา นั่นทำให้แชนดาได้รู้จักกับแฮฟลิน ทั้งคู่กลายเป็นเพื่อนกันอย่างรวดเร็ว และพัฒนาไปเป็นคู่รักกันตามประสาเด็กวัยรุ่น ในเดือนตุลาคมของปีนั้น ทั้งคู่ได้เข้าร่วมงานเต้นรำของโรงเรียนด้วยกัน ที่นั่น แชนดาและแฮฟลินเผชิญหน้ากับเลิฟเลตวัย 16 ปี ซึ่งเธอเคยออกเดทกับแฮฟลินมานานกว่า 1 ปีแล้ว และตอนนี้เลิฟเลตรู้สึกอิจฉาทั้งคู่ จากนั้นเลิฟเลตก็มีการข่มขู่แชนดาในที่สาธารณะ และยังพูดถึงเรื่องการฆาตกรรมเด็กหญิงวัย 12 ปีรายนี้ด้วย เมื่อมาถึงจุดนี้ แม่ของแชนดาได้ย้ายเธอไปยังโรงเรียนคาทอลิก เพื่อปกป้องเธอจากเลิฟเลต แต่น่าเสียดายที่ที่นั่นไม่ช่วยหยุดยั้งเหตุการณ์ความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ และเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้น ในคืนฤดูหนาวอันหนาวเหน็บของวันที่ 10 มกราคม เลิฟเลตได้พาเพื่อน 3 คน ได้แก่แท็กเคต ลิปปี้ และลอเรนซ์เพื่อช่วยเธอแก้แค้นแชนดา ทั้งสี่รถขับรถไปที่ที่แชนดาใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์กับพ่อของเธอ สาวๆแกล้งทำว่าจะพาแชนดาไปหาแฮฟลิน และใช้ชื่อของแฮฟลินเป็นข้ออ้างในการมาเยี่ยมแชนดา แชนดาบอกให้สาวๆกลับมาอีกครั้ง หลังจากที่พ่อแม่ของเธอหลับไปแล้ว ซึ่งพวกเขาก็ทำ จากนั้นสาวๆก็พาแชนดาขึ้นรถ และบอกเธอว่าพวกเขาจะขับรถไปส่งเธอ ไปยังสถานที่ที่นัดพบที่ปราสาทแม่มด ซึ่งเป็นบ้านร้างและโดดเดี่ยว ซึ่งทำหน้าที่เป็นแหล่งพบปะสังสรรค์ของวัยรุ่นในท้องถิ่น ที่เบาะหลัง เลิฟเลตซ่อนตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม พร้อมกับมีด ในไม่ช้า พวกเขาที่หลบอยู่หลังเบาะก็กระโดดออกมาจากผ้าห่ม และขู่ว่าจะเชือดคอของแชนดา ถ้าเธอไม่สารภาพว่าขโมยแฮฟลินไปจากเธอ แชนดาพยายามตอบโต้ทางน้ำตา และแสดงอาการหวาดกลัวเป็นอย่างมาก กลัวว่าเลิฟเลตจะฆ่าเธอ ถึงแชนดาจะพยายามอ้อนวอนขอร้องเลิฟเลตแต่ก็ไม่เป็นประโยชน์ จากนั้นเลิฟเลตก็โน้มน้าวสาวๆและคนอื่นๆ ให้พาแชนดาไปยังสถานที่ที่ห่างไกล ซึ่งไม่มีใครอยู่ ซึ่งห่างจากแถวนี้เป็นระยะทางหลายไมล์ เด็กผู้หญิงอีก3คนคิดว่าเลิฟเลตจะทำให้แชนดาเลิกกับแฮฟลิน แต่พวกเขาคิดผิด หลังจากที่เลิฟเลตพาแชนดาไปยังพื้นที่ห่างไกลแล้ว การทรมานและการฆาตกรรมที่น่าหวาดกลัว ก็เริ่มต้นขึ้น เด็กหญิงทั้ง 4 คนเริ่มทรมานแชนดา พวกเขาทรมานแชนดาอย่างโหดร้าย เป็นเวลากว่า 7 ชั่วโมง ก่อนที่จะฆ่าเธอในที่สุด โดยในตอนแรก พวกเขาพาแชนดาไปยังกองขยะ เลิฟเลตและแท็กเคทเริ่มจากการถอดเสื้อผ้าของแชนดาออก และต่อยเธอซ้ำแล้วซ้ำอีก เลิฟเลตตบหน้าเหยื่อด้วยเข่าจนเลือดออกจากปาก ในขณะเดียวกัน ลอเรนและลิปปี้ยังคงอยู่ข้างหลังรถของแท็กเทค การทรมานนั้นไม่เพียงพอที่จะหยุดยั้งเด็กหญิงที่มีอายุมากกว่านั้น เพราะจากนั้นพวกเขาก็พยายามกรีดคอของแชนดา แต่มีดทื่อเกินไป พวกเขากลับแทงเธอที่หน้าอก และรัดคอเธอด้วยเชือก ก่อนจะโยนเธอเข้าไปในท้ายรถ เพราะคิดว่าเธอตายแล้ว จากนั้นพวกเขาก็ไปที่บ้านของแท็กเกตเพื่อทำความสะอาด ก่อนที่จะพบว่าเหยื่อของพวกเขาที่ตอนนี้กรีดร้องอยู่ท้ายรถยังมีชีวิตอยู่ ทำให้แท็กเกตแทงแชนดาอีกหลายครั้งก่อนที่จะขับรถออกไป พร้อมกับเลิฟเลตพวกเขาแทงเหล็กยางเข้าไปในอวัยวะเพศของแชนดา และพวกเขาก็จับแชนดายัดเข้าไปในท้ายรถเหมือนเดิม เมื่อพวกเขากลับมาถึงบ้านของแท็กเกต เลิฟเลตเล่าอย่างหัวเราะกับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ลิปปี้ฟัง ในเช้าวันต่อมา พวกเขาก็แวะที่ปั๊มน้ำมัน และซื้อเป๊ปซี่ขนาดขวด 2 ลิตร พวกเขารีบเทน้ำออก และเติมน้ำมันเบนซินเข้าไปแทน และพากันขับรถไปยังสถานที่ห่างไกล เด็กสาวลากเหยื่อที่ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งขณะนี้ทำได้เพียงส่งสัญญาณครวญครางว่าแม่เท่านั้น พวกเขาพาแชนดาออกจากท้ายรถ และห่อเธอไว้ในผ้าห่ม จากนั้นเทน้ำมันเบนซินลงบนตัวเธอ และพวกเขาก็จุดไฟเผาแชนดา และขับรถออกไป เพียงเพื่อให้แน่ใจว่างานของพวกเขาเสร็จสิ้น เลิฟเลตจึงให้พวกเขากลับมาในไม่กี่นาทีต่อมา เพื่อเติมน้ำมันให้เธอ ดูเธอบิดตัวด้วยความเจ็บปวด และในที่สุดก็ยืนยันว่าเธอตายแล้ว และไม่นานพรานสองคนก็พบศพของแชนดา ด้วยความที่เลิฟเลตไม่ได้สำนึกหรือหวาดกลัวในสิ่งที่เธอทำไป นั่นทำให้เลิฟเลตเล่าเรื่องทั้งหมดให้แฮฟฟินและเพื่อนอีกคนฟัง แต่ให้พวกเขาสัญญาว่าจะไม่พูด แต่ในคืนนั้น ลอเรนและลิปปี้ตรงไปที่สำนักงานอำเภอ กับพ่อแม่ของพวกเขาและเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมด วันรุ่งขึ้น เด็กหญิงทั้ง 4 คนถูกควบคุมตัว เด็กหญิงทั้ง 4 คนถูกพิจารณาคดีในฐานะผู้ใหญ่ และยอมรับการต่อรองราคาเพื่อหลีกเลี่ยงโทษประหารชีวิต ลอเรนและลิปปี้ซึ่งอายุน้อยกว่า มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทรมานน้อยกว่า การที่ทั้งสองมาสารภาพและยอมรับความผิด ก็ทำให้ได้รับโทษจำคุกที่เบากว่า โดยลอเรนได้รับโทษจำคุกเพียง 20 ปี และลิปปี้ได้รับโทษจำคุก 50 ปี ลดลงเหลือ 35 ปีในการอุทธรณ์ ในขณะเดียวกัน แท็กเกตและเลิฟเลสทั้งคู่ได้รับโทษจำคุกสูงสุด 50 ปี แท็กเกตได้รับโทษหนักมากในการสังหาร และได้รับโทษจำคุกนานกว่านั้นด้วย แท็กเกตเติบโตมาในครอบครัวที่เคร่งศาสนา ซึ่งพฤติกรรมวัยรุ่นทั่วไปที่เป็นที่ยอมรับ เพื่อเป็นการกบฏต่อพ่อแม่ของเธอ เด็กหนุ่มจึงโกนศีรษะและเริ่มปฏิบัติพิธีกรรมลึกลับ แท็กเกตบอกกับผู้คนในการสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งว่า เขาไม่รู้จักแชนด้าเลย เขาไม่น่าเข้าไปในเย็นวันนั้น โดยรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และอยากจะให้เกิดอะไรขึ้น เขาไม่อยากทำ ทั้งหมดมันคือความกดดันจากเพื่อน นั่นคือทั้งหมดที่มันเป็น จนมันลุกลามจนควบคุมไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลย นอกเหนือจากแรงจูงใจของแท็กเคต อะไรจะผลักดันเลิฟเลตวัย 16 ปีให้บงการคดีฆาตกรรม เจควอนแม่ของแชนดา กล่าวในการให้สัมภาษณ์ว่า ถ้าคุณต้องการเห็นคนที่คุณไม่รู้อะไรในตัวเขา ให้คุณไปอยู่ใกล้ชิดเขา มองเข้าไปในดวงตาของเขา เธอหมายถึงดวงตาของเลิฟเลตเพราะมันเป็นแบบนั้น เพราะไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น มันมีแต่ความว่างเปล่า ที่กล่าวว่าเลิฟเลตมีวัยเด็กที่ยากลำบาก พ่อของเธอซึ่งเป็นทหารผ่านศึกเวียดนามล่วงละเมิดทางเพศเธอและพี่น้องของเธอเมื่อตอนที่ยังเยาว์วัย และผู้เชี่ยวชาญต่างมองว่า ความโกรธของเธอเป็นผลมาจากการล่วงละเมิดนั้น ซึ่งต่อมาเขาจึงถูกจับกุมและตัดสินลงโทษในเวลาต่อมา ในอินเดียนา มีโครงการที่ชื่อ ICAN Indiana Canine Assistance Network ได้ช่วยเหลือเลฟเลตหลังถูกขัง เธอฝึกลูกสุนัขให้เป็นผู้ช่วยเหลือผู้พิการ หนึ่งในผู้เพาะพันธุ์สุนัขที่เลี้ยงดูสุนัขให้อินเดียนา นั้นเป็นเหยื่อไฟไหม้เช่นเดียวกับชันดา ผู้เพาะพันธุ์สุนัขโน้มน้าวให้เจควอนดูวิดีโอของเลิฟเลตที่ดูว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ในคุกสำหรับโครงการนี้ วอตพูดว่า ฉันเห็นใครบางคนในตัวของเลิฟเลตเธอมีความจริงใจ เธอมีความเห็นอกเห็นใจ ฉันคิดว่าโปรแกรมของ iCan จะช่วยให้เธอมีบางอย่างในชีวิตที่สามารถแสดงออกมาได้ แล้วเธอจะมีชีวิตที่ดีขึ้น วอตทำสิ่งที่น่าทึ่ง หลังจากเห็นฆาตกรที่ฆ่าลูกสาวของเธอ เธอจึงบริจาคลูกสุนัขที่ชื่อแองเจิลให้กับเลิฟเลตเพื่อฝึกในเรือนจำ คุณแม่ผู้โศกเศร้าบอกว่า เธอทำให้เกียรติลูกสาวตัวน้อยของเธอ ซึ่งเธอยังคงคิดถึงอยู่ทุกวัน เธอเลือกที่จะทำ เธอเป็นลูกของฉัน ถ้าคุณไม่ปล่อยให้สิ่งดีๆมาจากสิ่งที่เลวร้าย ก็จะไม่มีอะไรดีขึ้น และฉันรู้ว่าลูกของฉันต้องการอะไร ลูกของฉันต้องการสิ่งนี้ ในส่วนของเลิฟเลตเธอรู้สึกว่าวอตกำลังช่วยให้เธอเอาชนะอดีตของเธอ เธอช่วยให้ฉันรักษา ให้อภัย และเติบโต ไม่ว่าเธอต้องการสิ่งนั้นหรือไม่ก็ตาม เธอทำสิ่งที่ดี ฉันจะขอบคุณเธอ ฉันไม่สามารถขอบคุณเธอได้มากพอ แองเจิลอยู่ในมือที่ดี และฉันกำลังทำเพื่อแชนดา และฉันกำลังทำเพื่อเธอ เหตุการณ์ในชีวิตที่ต่างคนต่างพบเจอ ต่างหล่อหลอมให้ผู้คนคิดต่าง ทำต่าง ซึ่งการกระทำของแต่ละบุคคล มันขึ้นอยู่กับว่าในขณะนั้น เขารู้สึกตัวและรู้ตัวหรือไม่ ว่าการกระทำสิ่งไหนทำไปแล้ว รู้หรือไม่ว่าสิ่งนั้นทำไปแล้วถูกหรือผิด และรู้ผลของการกระทำหรือไม่ เหตุการณ์นี้ ซึ่งมันเกิดขึ้นแล้ว และผู้กระทำก็ได้รับการสำนึกผิด และปรับตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม ซึ่งที่ผ่านมา ในชีวิตของเธออาจไม่ได้รับกัลยาณมิตรที่ดีที่คอยสั่งสอนสิ่งที่ถูกสิ่งที่ผิด เพราะการเติบโตของคนไม่มีแบบแผนที่ตายตัว ไม่มีแบบแผนว่าทำอย่างนี้แล้วได้ผลกับทุกคน ทุกอย่างต้องมีความยืดหยุ่นเสมอ